สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข่าวลือจากสื่อ tier สองครับ บอกว่าเชลซีสนแฮร์รี่แม็กควายโอ้โหชวนช็อกทีเดียว แล้วก็โทมัสทูเคิลโดนแบนหนึ่งนัด แต่กรรมการอาจจะรอดนะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้เลย ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนแล้วกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ทัวร์ดูเชลซีที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ทน้องเอิญแล้วก็กันโตน่านะครับ ไปชมซูเปอร์บิ๊กแมตช์สองคู่แมนยูสเปอร์แล้วก็เชลซีแมนยูพร้อมทัวร์สนามบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกครบ ใครสนใจอยากไปดู inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ ขอบคุณทาง Suzuki Swift Power You Up นะครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ยอดขายในไทยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้ว ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณคอลล่าแอคด้วยนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามัน สิวอักเสบก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code ด้านบน หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับขอบคุณ Singha World of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทและของสโมสรเชลซี ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลยครับ คอนเทนต์เพียบไม่ว่าจะเป็นบอลไทย หรือว่าบอลนอกนะครับ ฝากไปติดตาม Singha world of Football กันด้วยนะครับ ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีครับ กับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สาม ปีแล้วนะครับ ใช้ดีจริงฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับโอเค เรามาเริ่มข่าวกันนะครับ วันนี้มาเช้าหน่อยเพราะว่าผมติดธุระนะครับ ก็เริ่มกันที่เรื่องของโทมัสทูเคิลนะครับ มีมาฝากกันสองข่าว เอาข่าวแรกก่อนครับ ก็สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ประกาศลงโทษแบนโทมัสทูเคิลห้ามคุมทีมข้างสนาม หนึ่ง นัด พร้อมปรับเงินอีก สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ ส่วนอันโตนิโอคอนเต้ไม่โดนแบนแต่โดนปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับ บี บี ซี บอกว่าสาเหตุที่ทูเคิลโดนหนักกว่า เพราะว่ามีไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมถึงผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ ทั้งที่เหตุการณ์ในเกมก็คือพอๆกันนะครับ ทั้งทูเคิลแล้วก็คอนเต้ แต่อย่างไรก็ตามครับ โทษแบนของโทมัสทูเคิลเนี่ยจะยังไม่มีผลแบบทันทีนะ ออกแนวแบบคาดโทษเอาไว้ แล้วก็รอกระบวนการอุทธรณ์ รอเอกสารจากฝ่ายควบคุมวินัยอยู่ทำให้เกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีจะไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้เนี่ย โทมัสทูเคิลยังสามารถลงคุมทีมได้ตามปกติ ส่วนจะโดนแบนนัดไหน เดี๋ยวรอคอนเฟิร์มอีกที หรือจะมีเกมพลิก อุทธรณ์ผ่าน ไม่โดนแบนไหม ก็เดี๋ยวรอคอนเฟิร์มอีกที แต่เบื้องต้นคือแบนหนึ่งนัด แต่ยังไม่ทราบว่านัดไหน ปรับเงิน สามหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับ ซึ่งในความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับรวมถึงไปอ่านความเห็นของแฟนเชลซีต่างประเทศกันมาเยอะแยะมากมายก็รู้สึกแบบเดียวกันนะครับว่าอ่ะโอเคถ้าคุณจะลงโทษเพราะผิดกฎก็ว่าไปตามกฎนะครับเพราะว่าทูเคิลกับ Kante ก็มีอาการก้าวร้าวในสนามจริงๆแล้วก็มีเรื่องของการสัมภาษณ์หลังเกมแต่ ทาง เอฟ เอ แล้วก็สมาคมผู้ตัดสินเนี่ยจริงๆก็สมควรลงโทษตัวเองด้วยนะถึงขนาดที่ไมค์ดีนที่คุม วี เอ อาร์ ในเกมเสมอสเปอร์ สองสอง ยังยอมรับเลยว่าพลาดพลาดที่ไม่บอกแอนโทนีเทเลอร์ให้ไปดูจอมอนิเตอร์อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่พลาด นะครับซึ่งถ้าคุณพลาดคุณก็ต้องมี บทลงโทษอะไรบ้างหรือเปล่าทั้งตัวไมค์ดีนที่ไม่ยอมแจ้งแอนโทนีเทเลอร์และตัวแอนโทนีเทเลอร์ที่คุณมองไม่เห็นช็อตสำคัญถึงสองช็อตจนนำไปสู่สองประตูไม่ใช่พลาดแล้วก็อ่ะปล่อยผ่านปล่อยจอยทูเคิลโดนแบนช่างแม่งกรรมการกูกูไม่แบนมันก็ไม่ใช่ไหมครับมันก็ไม่แฟร์ไหมเออมันก็ต้องให้มันเหมาะสมหน่อยนะครับแต่ณตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเท่าที่ปีเตอร์โบ๊ทไปเช็คข่าวมาทั้งในข่าวของเชิง เอฟ เอ หรือว่าจากสื่อต่างๆ ก็ยังไม่เจอสื่อไหนรายงานว่าแอนโทนีเทเลอร์หรือไมค์ดีน จะโดนลงโทษใดๆทั้งสิ้นเลย ยังไม่เจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางตอนนี้ก็คือทูเคิลโดนคาดโทษนะครับหนึ่งนัด นะนัดไหนจะโดนแบนเราไม่รู้นะครับแต่กรรมการรอดจ้า แอนโทนีเทเลอร์รอดจ้าไมค์ดีนที่ไม่ยอมแจ้งให้ไปดูจอมอนิเตอร์รอดจ้า <laughs> หลีกมึงตั้งแต่มึงเลย <laughs> เออความแฟร์มันอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะดูข่าวเชิงลบไปแล้วครับมาดูข่าวเชิงบวกกันบ้างดีกว่านะครับเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของโทมัสทูเคิลเมื่อวานนี้ก็มีงานแถลงข่าวก่อนเกมลีกสุดสัปดาห์นะครับทูเคิลก็ยืนยันเลยนะครับว่ากำลังคุยสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีอยู่นะครับหลังจากปัจจุบันเนี่ยเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าเหลืออีกสองปีนั่นเอง ทูเคิลบอกว่าใช่ครับก็กำลังมีการพูดคุยกันแต่ว่าตอนนี้ ผมอยากโฟกัสไปที่เรื่องของตลาดนักเตะอยากโฟกัสไปที่เรื่องของการแข่งขันในสนามก่อนนะครับดังนั้น ไอ้ step เรื่องของสัญญาเนี่ยเดี๋ยวให้มันจบซัมเมอร์นี้ไปอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเพิ่มเติมก็ได้ทูเคิลบอกว่าทุกคนก็รู้ว่าผมแบบยินดีแค่ไหนดีใจแค่ไหนที่ได้มาคุมเชลซีแล้วผมก็ชอบเชลซีมากๆด้วยมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วที่ผมจะมีโอกาสได้คุมทีมต่อไปนะครับ ด้านฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กครับ tier หนึ่งถ้าเป็นข่าวเยอรมันนะเขาบอกว่าการเจรจาสัญญาของทูเคิลเนี่ยเป็นเชิงบวกเลยคือเชลซีพอใจผลงานทูเคิลมากๆอยากให้อยู่ต่อแต่ยังเร็วเกินไปที่จะตอบได้ว่าสัญญาฉบับใหม่มันจะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่ ส่วนถ้าถามว่าทูเคิลอยากอยู่กับเชลซีต่อไหม เพลตเทนเบิร์กบอกว่าอยากอยู่ต่ออยู่แล้วครับทูเคิลอยากอยู่กับเชลซีต่อแน่นอนจุดนี้ไม่ต้องกังวลดูแล้วก็เหลือแค่รอเวลานะครับรอเวลาให้มันจบซัมเมอร์ให้มันผ่านเรื่องราวต่างๆไปก่อนให้มันทุกอย่างมันคงที่มันมั่นคงค่อยมาคุยสัญญากันทีหลังก็ยังไม่สายแต่มีโอกาสที่จะต่อสัญญาสูงนะครับ เมื่อวานนี้ครับเชลซีประกาศคว้านักเตะใหม่ด้วยครับดาวรุ่งแววดีครับเชซาเร่คาซาเดนะครับก็ประกาศคว้าตัวมาแล้วครับเป็นกองกลางวัยสิบเก้าปีจากอินเตอร์มิลานเซ็นกันยาวหกปีแต่ว่าพวกสื่อ tier หนึ่งบอกว่าจริงๆมันมี option ขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีนะครับรวมเป็นเจ็ดปีค่าตัวเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าเงินต้นสิบสองล้านปอนด์ add-on ห้าล้านปอนด์รวมแล้วเป็นสิบเจ็ดล้านปอนด์หรือว่ายี่สิบล้านยูโรซึ่งเงินมันจะไปถึงสิบเจ็ดล้านปอนด์ได้คือนักเตะต้องทำผลงานได้ดีนะครับหลังจากที่เซ็นสัญญาครับนิวบาร์ตนะคนนี้เป็นหัวหน้าแผนกพัฒนาเยาวชนเชลซีก็ เรียกว่าอยู่เบื้องหลังของพวกเมสันเมาส์ริสเจมพวกนี้มานะครับคนนี้เก่งมากนิวบาร์ตเขาให้สัมภาษณ์บอกครับว่า เชซาเร่คาซาเดเนี่ยเป็นนักเตะที่พวกเราติดตามมาสักพักแล้วเราดีใจมากที่เขาตกลงย้ายมาอยู่กับเชลซีเบื้องต้นเนี่ยเขาจะเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมสำรองก่อนทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนนี่คือดาวรุ่งพรสวรรค์สูงที่กำลังเติบโตขึ้นแล้วก็เรากำลังเฝ้าดูพัฒนาการของเขา เพื่อพัฒนาไปสู่การเล่นทีมชุดใหญ่ในอีกไม่กี่ปีหลังจากนี้นะครับก็นิวบาร์ confirm นะว่าเบื้องต้นเอามาเล่นชุดเยาวชนก่อนนะครับแต่ก็รอดูพวกบอลท่งบอลถ้วยนะครับอาจจะมีหย่อนบ้างชุดใหญ่ก็เดี๋ยวมารอชมกันส่วนสูงดีมากนะครับเป็นกองกลางสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรจุดเด่นคือเติมไปยิงประตูเก่งนะครับสไตล์ถามว่าคล้ายใครผมว่าก็คล้ายพวกแลมพาร์ดบัลลัก นะครับเติมไปยิงประตูเก่งฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเล่นให้กับอินเตอร์ชุดเยาวชนไปสามสิบสองนัดรวมทุกรายการทำไปสิบห้าประตูสี่แอสซิสต์นะครับแล้วก็ ปีที่แล้วนะครับเล่นชุดเยาวชนไปแปดนัดยิงไปสองแอสซิสต์ไปหนึ่งแล้วก็ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เล่นชุดเยาวชนทุกรายการสามสิบนัดยิงแปดแอสซิสต์สามก็จะเห็นว่าจำนวนประตูค่อนข้างเยอะจุดเด่นคือสูงเติมไปยิงเติมไปมงเนี่ยจุดเรื่องเรื่องมงเนี่ยเก่งทีเดียวเลยนะครับก็ถือเป็นจุดเด่นของเขานะครับก็ยินดีต้อนรับสู่เชลซีนี่ก็เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนะครับสำหรับเชซาเร่คาซาเดนะครับ ทีนี้ครับไปดูชุดใหญ่กันบ้าง ชุดใหญ่นะฮะก็เริ่มจากปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองมีอัปเดตเยอะมากครับเมื่อคืนนี้ เราจะไล่เรียงตามไทม์ไลน์แล้วกันนะครับเมื่อวานตอนค่ำฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่า เชลซีใกล้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโอบาเมยองได้แล้วหลังจากที่มีการเจรจาอย่างหนักในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามโรมาโนบอกว่าเชลซีจะไม่ยอมจ่ายค่าตัวแบบบ้าๆหรือว่าโอเวอร์เกินไป พูดง่ายๆก็คือบาร์ซ่าเนี่ยอยากได้ สามสิบ ล้านยูโรนะครับตีเป็นเงินปอนด์ก็ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่เชลซีจะไม่จ่ายแพงเวอร์ขนาดนั้นเชลซีมองว่าโอบาเมยองควรจะมีค่าตัวประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์พร้อมจ่ายใน rate นั้นแล้วเดี๋ยวเพิ่มนักเตะแนบเข้าไป แต่ถ้าเกิดบาร์ซ่าโก่งเวอร์เกินไปเนี่ยโรมาโน่บอกว่าเชลซีอาจถึงขั้นถอยจากดีลนี้ได้เลยนะตอนนี้อยู่ในช่วงของการเจรจาอยู่นะครับ จากนั้นตอนดึกครับเดวิดออนสตีน tier หนึ่งจาก The Athletic ยู เค ออนสตีนบอกว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้ทางบาร์เซโลนาแล้วนะครับด้วยเงิน สิบห้า ล้านปอนด์บวกอลอนโซบาร์ซ่าขอเวลาตัดสินใจก่อนครับว่าจะขายดีหรือเปล่าเพราะในมุมของโค้ชชาบีเอนันเดส ไม่ได้อยากขายแต่ทางบาร์เซโลนาเนี่ยอยากขายเพื่อหมุนเงิน เรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวไม่น่ามีปัญหาอะไรครับน่าจะตกลงกันได้ confirm จากออนสตีน ทูเคิลอยากได้โอบาเมยองมากๆมองว่าน่าจะเข้ากับแผนก็เลยผลักดันดีลนี้เต็มที่เลย ส่วนโอบาเมยองเองเนี่ยออนสตีนบอกว่าอันที่จริงก็ยังมีความสุขกับบาร์เซโลนานะแต่จุดยืนของเขาก็คือถ้าจะย้ายออกขึ้นมาเชลซีจะเป็นตัวเลือกแรกสำหรับเขา จากนั้นตอนดึกฟาบริซิโอโรมาโนมาอีกครับบอกว่าเหมือนบาร์ซ่าอยากได้เป็นเงินสดมากกว่าครับคือเชลซียื่นเงินบวกอลอนโซนะสิบห้าล้านปอนด์บวกอลอนโซไปขอซื้อแต่บาร์ซ่าเหมือนอยากได้เงินเงินสดเพียวๆก่อนมากกว่าไอ้เรื่องอลอนโซเดี๋ยวค่อยไปปิดดีลท้ายตลาดอีกทีหนึ่ง สาเหตุที่บาร์ซ่าอยากได้เป็นตัวเลขเงินสดเพราะว่าเขาอยากมีตัวเลขขาเข้าเยอะๆในเรื่องของบัญชีเพราะอะไรบาร์เซโลนาอยากจะลงทะเบียนชูสกุนเด้ครับคือตอนนี้พวกเลวานพวกราฟินยาคริสเตนเซนเกซิเย่พวกนี้ลงทะเบียนผ่านไปหมดแล้วลงเล่นลาลิก้าได้แต่ชูสกุนเด้ยังลงไม่สำเร็จเพราะบาร์ซ่าต้องการเงินเพิ่มเติมหน่อยนะครับก็เลย ค่าตัวโอบาเมยองเขาอยากได้เป็นเงินเพียวๆเงินสดๆมากกว่านะครับแถมล่าสุดครับนาธานกิสซิ่งนะครับเจ้าของ Account ซี เอฟ ซี News Page เนี่ยเขาบอกด้วยว่าอลอนโซกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับเชลซีแล้วนะเพราะว่าดีลกับบาร์ซ่าเนี่ยมันเหมือนกับ เขาเรียกว่ามันค่อยๆอ่าค่อยๆระงับไป ไม่คืบหน้าดีลมันแบบมันเย็นลงอ่ะมันไม่ได้แบบโหฮอตมากๆนะครับซึ่งทางบาร์ซ่าเนี่ยเหมือนสัญญากับนักเตะไว้แล้วนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเซ็นแน่นอนเซ็นแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ว่าตอนนี้คือบาร์ซ่ามีปัญหาเรื่องของการลงทะเบียนยังไม่ครบก็เลยต้องเลื่อนไปก่อน step ของบาร์ซ่าก็คืออยากได้เงินสด จากโอบาเมยองเพื่อไปลงทะเบียนกุนเด้และเดี๋ยวท้ายตลาดเนี่ยบาร์ซ่ามีโอกาสจะปล่อยพวกเซจินโยเดสพวกเนี้ยรวมไปถึงเฟรงกี้เดยองที่ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับซึ่งพอปล่อยเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อแบ็คขวาใหม่แล้วก็ซื้อแบ็คซ้ายใหม่อย่างมาร์กอสอลอนโซ step ของบาร์ซ่าอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าจะตกลงกับทางเชลซีได้หรือเปล่าเพราะเหมือนที่โรมาโน่บอกครับว่าถ้าบาร์ซ่าก่งค่าตัวเวอร์ไปเชลซีพร้อมถอยนะแม้ในแง่ของเงื่อนไขส่วนตัวเชลซีกับโอบาเมยองคือใกล้ตกลงกันได้แล้วนะครับใกล้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามาจนถึง step เนี้ยผมว่า จากเมื่อวานเราก็ยังไม่รู้ว่าเงื่อนไขส่วนตัวจะตกลงกันได้ชัวร์หรือเปล่าแค่บอกว่าเฮ้ยโอบาเมยองสนใจแต่วันนี้คือเหมือนกับใกล้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้เปอร์เซ็นต์ผมอาจจะเพิ่มมานิดนึงเมื่อวานผมบอกว่าโอกาสได้ตัวโอบาเมยอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อาจจะเพิ่มเป็นสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอะโอกาสได้ตัวโอบาเมยองนะครับถามว่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดตรงไหนไป ผมแบ่งเป็นอย่างนี้ จะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ต่อเมื่อบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันอย่างเป็นทางการแต่ตอนนี้ใช้คำว่าใกล้บรรลุจะไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ต่อเมื่อต้องตกลงค่าตัวกับบาร์เซโลนาได้ก่อนและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายรอชูเสื้อครับ เรามีบทเรียนจากราฟินยาจากชูซูนเด้มาว่าตราบใดที่ยังไม่ชูเสื้อตราบใดที่ยังไม่มี Here we go จากโรมาโน่นั่นหมายความว่าทุกอย่างมันยังไม่จบผมเลยให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะครับแต่ถือว่ามีโอกาสได้นะครับมีโอกาสได้ตัวสำหรับโอบาเมยองเพราะว่าบาร์ซ่าเขาอยากได้เงินมากตอนนี้ซึ่งผมว่าในเมื่อบาร์ซ่าเขาแบบต้องการเงินไปเพื่อเอาไปปรับบัญชีแล้วก็ลงทะเบียนกุนเด้เราก็อย่าไปยอมบ้าจี้จ่ายตามที่เขาเรียกร้องเกินไปนะก็ต้องเจรจากันหน่อยคือก็เข้าใจที่เขาอยากได้เงินแต่เราก็อย่าไปตามใจเขาหมดทุกอย่างเราต้องเอาให้คุ้มค่าตัวเอาให้ส่งผลดีต่อสโมสรในทุกๆด้านด้วยนะครับ จากโอบาเมยองครับไปดูเวสลีย์โฟฟาน่า นะครับเวสลีย์โฟฟาน่าวันนี้ก็มีอัปเดตค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเริ่มจากทางร็อบแทนเนอร์คนนี้เป็นสายข่าวของ เลสเตอร์เขานะครับผมขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะ ร็อบแทนเนอร์กับเดวิดออนสตีนครับสองนักข่าวดังจาก The Athletic ยู เค ออนสตีนเป็นสายกลางแม่นทุกทีมส่วนแทนเนอร์เนี่ยเป็นสายเลสเตอร์นะครับเขารายงานบอกว่าเวสลีย์โฟฟาน่าได้ขอถอนตัวจากการลงเล่นเกมนัดถัดไปของเลสเตอร์ซึ่งจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์นี้หรือพูดง่ายๆครับขอขึ้นบัญชีย้ายทีมครับ สถานะตอนนี้โฟฟาน่าขอขึ้นบัญชีย้ายทีม รูปแบบเดียวกับที่อาลอนโซเคยขอโทมัสทูเคิลไม่ลงเล่นเพราะว่าต้องการโฟกัสย้ายทีมประมาณนั้นเลยนะครับสถานการณ์ตอนนี้คือเชลซียื่นไปสองรอบแล้วก็โดนปฏิเสธทั้งหมดส่วนข้อเสนอคนที่สามเนี่ยยังไม่ได้ยื่นเข้าไป ฝั่งเลสเตอร์ก็ไม่ได้อยากขายถ้าไม่ได้ค่าตัวเป็นสถิติโลกกองหลังแปดสิบล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามครับ The Athletic ยู เค เชื่อว่าด้วยการที่โฟฟาน่าขอย้ายทีมแบบนี้ทำให้นักเตะไม่น่าจะมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในวันถัดไปนอกจากนี้ครับเบรนแดน โรเจอร์สกุนซือของเลสเตอร์เองก็ยอมรับด้วยว่าถ้านักเตะไม่ได้โฟกัสกับทีมแบบเต็มร้อยก็พร้อมตัดชื่อออกจากทีมอยากจะเอาลงเล่นเฉพาะคนที่ทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวก่อนเริ่มเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยโรเจอร์เขาจะมีประชุมทีมเลสเตอร์อีกรอบหนึ่งเพื่อ confirm ว่าโฟฟาน่าจะมีชื่อลงเล่นในเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็โดยส่วนตัวถ้าเป็นถึงขั้นแบบขอขึ้นบัญชีย้ายทีมก็เข้าใจได้แต่ถ้าเกิดถึงขั้นขอไม่ลงเล่นเลยเนี่ยผมว่าผมไปอ่านความเห็นหลายๆคนต่างประเทศมาก็บอกว่าไม่อยากให้โฟฟาน่าทำแบบนั้นเดี๋ยวจะจบกับเลสเตอร์เขาไม่สวยไงนะครับแต่มันก็มีภาพหลุดออกมาซึ่งยังไม่มีการ confirm ว่าเหมือนโฟฟาน่าไปกดหัวเราะข่าวทำนองที่ว่าตัวเขาขอ ขอไปลงเล่นนะครับเหมือนโฟฟาน่าไปกด reply ตอบอะว่าแบบเฮ้ยไอ้พวกข่าวขอไม่ลงเล่นน่ะไม่จริงข่าวลือไม่จริงแต่ลบไปแล้ว นะครับมีคนไป cap มาแล้วเหมือนล่าสุดโฟฟาน่าลบไปแล้วเกี่ยวกับการไป reply ตอบคนอื่นซึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังหูไว้หูอยู่ดีนะว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นโฟฟาน่าขอไม่ลงเล่นจริงๆไหมหรือเป็นทางเลสเตอร์มองว่าเฮ้ย โฟกัสนักเตะมันไม่ร้อยว่ะขอ drop ดีกว่าอันนี้เราไม่ทราบ นะครับอันนี้เราไม่ทราบนะครับส่วนฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าสถานการณ์ของโฟฟาน่าเนี่ยมันชัดเจนมาหนึ่งเดือนแล้วคือนักเตะอยากย้ายไปเล่นให้กับเชลซีมันเป็นการย้ายทีมในฝันของตัวโฟฟาน่าเลยเงื่อนไขส่วนตัวก็บรรลุทั้งหมดไปแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นโฟฟาน่าเนี่ย ข้อตกลงส่วนตัวบรรลุไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ทางโฟฟาน่าทำได้แค่รอข้อเสนอใหม่จากเชลซีที่จะยื่นให้ทางเลสเตอร์นะครับซึ่งดูแล้วดีลนี้ก็มีโอกาสได้ตัวนะครับผมว่าก็เปอร์เซ็นต์ อ่าเปอร์เซ็นต์พอๆกับโอบานะครับพอๆกับโอบาเมยองสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่าคือ คือถามว่าทำไมผมถึงให้เปอร์เซ็นต์เท่ากันทั้งที่บรรลุข้อตกลงส่วนตัวแล้วเพราะผมมองว่าการที่จะไปตกลงกับเลสเตอร์ตัวเลขของโฟฟาน่ามัน rate เจ็ดสิบ แปดสิบไงแต่ของโอบาโอบาเมยองมัน สิบห้าถึงยี่สิบ เพราะฉะนั้นคุยกับของโอบาค่าตัวมันตกลงกันง่ายกว่าผมก็เลยให้พอๆกันอ่ะตอนนี้นะสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับโฟฟาน่านะครับแต่ว่าอยากให้เขาโฟกัสกับเลสเตอร์ให้เต็มที่จนกว่าจะย้ายแล้วกันนะครับเขาจะได้จบกับเลสเตอร์สวยๆแล้วก็จะได้เป็นการแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพด้วยสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับทีนี้ครับมาดูข่าวสุด peak เห็นแล้วก็ต้องแบบ คอยบ่อยากเชื่อสายตา <laughs> เอาว่ะแม็กควายว่ะเออนะครับมีข่าวกับแฮร์รี่แม็กควายคือก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วอ่ะเคยมีเหมือนกันแต่คราวที่แล้วมันเป็นความเห็นของกูรูมันไม่ใช่ข่าว คนเนี้ยข่าวเว้ยแล้วคนรายงานก็ไม่ได้แบบประตอกประต่อยนะคนรายงานคือซามี่ม็อกเบล คนตาม หกหมื่นห้าพัน นะครับซามี่ม็อกเบลเนี่ยอยู่เดลี่เมลแล้วก็คนเนี้ย ไม่ปกติไม่รายงานข่าวสีสัน ไม่รายงานข่าวเต้าบ่อย แล้วก็ทางแมตต์โลอ่ะค่อนข้างให้เกียรติซามี่ม็อกเบลถึงขั้นเคยแบบเคย retweet บางข่าวของซามี่ม็อกเบลด้วยเว้ยเพราะฉะนั้นซามี่ม็อกเบลอ่ะก็คือแบบถ้าเป็น tier ผมว่าก็ประมาณ tier สอง สอง หรือถ้าอัดเต็มที่สุด สองจุดห้า แต่ไม่หลุดไปถึงสามครับ ไม่หลุดไปถึงสาม ประมาณ สองถึง สองจุดห้า ซึ่งที่ผ่านมาเวลาเขารายงานข่าวอะไรก็พอฟังได้นะครับ ซึ่งในข่าวนี้ครับ ซามี่ม็อกเบลบอกว่าเชลซีได้สอบถามความเป็นไปได้แบบชวนช็อก ขนาดนักข่าวยังช็อกอ่ะ ม็อกเบลบอกเลยยังแบบชวนช็อกชวนตกใจเลย ถึงโอกาสที่จะคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมแมนยูไปเสริมทัพนะครับ คาดว่าเชลซีเนี่ยเริ่มสอบถามตอนที่แมนยูเขาเข้ามาคุยเรื่องการแบบอยากจะยืมตัวคริสเตียนพูลิซิกเชลซีก็เลยถามเรื่องแม็กไกวร์ไปด้วยเลย ซึ่งเป็นที่เข้าใจว่าเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยยังเป็นเป้าหมายหลักเหมือนเดิม และมีการมองโลกแง่ดีว่าน่าจะตกลงกับเลสเตอร์ได้นะครับ หลังจากนักเตะขอถอนตัวจากเกมวันนี้ ส่วนความสนใจในตัวแม็กไกวร์เนี่ยซามี่ม็อกเบลบอกว่าเกิดขึ้นหลังจากที่มันมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตำแหน่งของเขาในแผนเทนฮาก ข่าวบอกว่าตอนนี้เทนฮากเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแม็กไกวร์อาจจะเอาราฟาเอลวารานกลับมาเป็นตัวจริงแทน ซึ่งเกมนัดแดงเดือดที่จะเจอกับลิเวอร์พูลวันจันทร์นี้ข่าวเขาบอกว่าบางทีแม็กไกวร์อาจสำรอง ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นอนาคตแม็กไกวร์อาจจะไม่แน่นอนจริงๆ เพราะว่าอีกสามเดือนฟุตบอลโลกรออยู่ทำให้นักเตะหลายคนก็ต้องกังวลถึงสถานะในทีมด้วย ไม่อยากหลุดโผฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับ นี่คือข้อมูลที่ทางสามีม็อกเบลเขาบอกมา ก็คือ ตอนแมนยูมาคุยเรื่องพูลิซิก เชลซีก็เลยสอบถามเรื่องแม็กไกวร์ไปด้วยว่าเฮ้ยมีโอกาสย้ายไหมบวกกับการที่นักเตะมีโอกาสหลุดโผตัวสำรองก็เลยทำให้มันมีความเป็นไปได้มากขึ้น อันนี้คือเนื้อข่าว ซึ่งถ้าถามความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทว่าน่าเชื่อถือไหม ผมก็จะบอกว่า ซามี่ม็อกเบลพอฟังได้เหมือนที่บอกไปเขาก็ประมาณ tier สองพอฟังได้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้แบบ top มาก แต่เขาก็ไม่ได้แย่ เพียงแต่ถ้าให้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ จริงๆแม็กควายก็ไม่ได้อ่อนนะแม็กควายนี่ผมเคยพูดหลายทีแล้วพอๆกับลูกากูคือจริงๆอะฝีเท้าดีแต่เป็นคนที่คุมปัจจัยภายนอกสนามไม่ค่อยได้พอมีปัญหานอกสนามมาชอบแกว่งชอบลนชอบลก ทั้งที่จริงๆฝีเท้าเขาโอเคจำตอนยูโรกับทีมชาติอังกฤษได้ป่ะเล่นดีมากแผนหลังสามก็เล่นได้นะจริงๆเขาไม่อ่อนนะแต่ผมแค่กังวลเรื่องเกี่ยวกับการคุมปัจจัยนอกสนามมากกว่านะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าอืมมุมที่ไม่อยากได้ก็คือพักหลังฟอร์มแกหลุดยาวไงกลัวเอามาแล้วสร้างคอนเทนต์แต่อีกมุมนึงก็คือถ้าค่าตัวไม่แพงมากแกเล่นแผนหลังสามแล้วนะตอนยูโรก็เล่นอยู่คืออารมณ์แบบกลางๆว่ะแม็กควายไม่ไม่มีทั้งมุมที่อยากที่น่าสนใจแล้วก็มีมุมที่ก็ไม่ได้อยากได้แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นยี้นะไม่ได้ถึงขั้นยี้เพียงแต่ผมแค่รู้สึกว่าจากข่าวตัวเนี้ยนะครับถ้าเอริกเทนฮากคิดจะ drop กองหลังสักคนหนึ่งอ่ะผมว่าหวยอาจจะไปออกที่ลีซานโดมาร์ติเนสมากกว่าแม็กควายนะเพราะว่าอะไรเพราะว่านัดที่เจอกับ เบรนท์ฟอร์ดที่ แพ้ ศูนย์สี่ เนี่ย พักครึ่ง เทนฮากเปลี่ยนเอาดีซันโดออกเลยครับส่งวารานลงมาแทนที่แล้วก็เอาวารานเล่นคู่แม็กควาย นะครับเพราะว่าจริงๆฟอร์มสองนัดแรกเนี่ยแม็กควายไม่ได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเป็นลีซันโดที่โดนโจมตีลูกกลางอากาศมากกว่าผมก็เลยมองว่า อืมแม็กควายยังมีโอกาสเป็นตัวจริงของแมนยูต่อนะในในมุมของผมผมก็คิดว่า มันไม่ง่าย ที่จะไปดึงตัวมาร่วมทีม เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นนักข่าวดังรายงานนะครับแต่โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้คิดว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะนะครับเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็กควายผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ของเวสลีย์โฟฟาน่ายังไงก็มากกว่าอยู่ดีแล้วถ้าเกิดได้เวสลีย์โฟฟาน่าแล้วเนี่ยผมว่าก็คงจะไม่ได้ไปล่าแฮร์รี่แม็กควายเพิ่มเติมแต่ก็ฟังฟังไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปแบบ อ่าเขาเรียกว่าด่วนสรุปเร็วเกินไปคาเซมิโร่เนี้ย world class ยังมาแมนยูเลยทั้งที่แมนยูผลงานออกสตาร์ทสองนัดแรกไม่ดีแล้วก็แมนยูไม่ได้เล่น ยู ซี แอล แต่คาเซมิโร่ยังมาเลยเขาอยากหาความท้าทายใหม่ๆเพราะฉะนั้นวงการฟุตบอลแม่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอเว้ยอย่าเพิ่งไปแบบมองข้ามอะไรที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับทิ้งท้ายสั้นๆครับเอเมอร์สันเหมือนกลับมาคุยกันได้อีกรอบนึงครับอ่าทางโรมาโน่บอกว่าค่าตัวก็ตามนั้นนะครับสิบสามล้านปอนด์ add-on สองล้านปอนด์รวมแล้วเป็นสิบห้าล้านปอนด์เหลือรายละเอียดขั้นสุดท้ายก็คือข้อตกลงส่วนตัวตอนแรกเหมือนจะล่มแต่ก็กลับมาคุยกันใหม่อีกรอบขอให้ตกลงกันได้ถ้าขายเอเมอร์สันได้โอ้โหสิบห้าล้านปอนด์เข้าบัญชีถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยทีเดียวนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับ Suzuki Swift Power You Up การันตียอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน Singha World of Football ครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของปีเตอร์โบ๊ทและสโมสรเชลซีคอลลาแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมกันด้วยสวัสดีครับ บ๊ายบาย